สบายดี
พี่น้องเบิดทุกคนเด้อ มื้อนี้
กินข้าวเด้อ
สามสี่ห้าสาวมาพบกันเด้อ
อีนาย
มีวงเนาะ
แล้วมีผัวน่ะเป็นเจ้าเมืองอยู่เมืองปากงึม ผัวไทยนั่นไทยเวียงจันทน์ ปีกายนี่ก็จ้างมา มาในยามฝนน่ะฝนตกห่ำ ไฟบ่พอ
มานี่มายามแล้ง
นี่มายามแล้ง
วงหยังอะ
กองเฒ่า เลยหนองบกอะนะ เรื่องหนองบก
ยังมีอยู่บ่ลำเรื่องหนองบก
มีสองสามคณะพุ้น
แต่ที่เจ้าช้างตายแล้ว
นั่นแหละ
ตายแล้ว แล้วเฒ่า
จ้าอัศวินอันนี้
บ่ตายก็เฒ่าแล้วแหละอันนั้น
นั่นมันเป็นเนาะ
ตั้งแต่อย่างนี้แต่กี้
เป็นยังน้อย
จ้างหมอลำมาแต่ปากเซ นางเอกพระเอก ที่หาคนพุ้น
เออ บ่
ตัวไหน
บ่แม่น
เขาหันนี่ พอบ่ติ
บ่แม่นอันนางเอกนมใหญ่ๆ บ่
อีนั่นก็ลองนั่นแหละน้องนาวางนั่นแหละ
บอกพี่น้องเอ้ย
ก็คืออาจารย์ยุ้ยแล้วจ้าง
นั่นแหละ
จ้างหมอลำไปเลย
นั่นแหละ
นี่มีจันทร์วันจันทร์โชค บ้านห้วยเมา หมอลำ
บ่ได้อึ่งบ่นี่ อึ่งแดกบ่ อึ่งดึง
แดก
เด้อ
อึ่งแดก อึ่งแดก
แม่นจ้ะ แซ่บเว้ย มันแซ่บเห็นมันน่ะ เต็งเต็งหักกะเฮ็ด แต่ว่าบ่แซ่บคือมัน ของเองอะเน่าหมด ของมันอะเฮ็ดทั้งขี้ทั้งหยังกะ โอ้ย ช่วยหัวแต่หัวว่ะ บัดนี้เต็งว่าเฮ้ย เต็งว่า
แกงหน่อไม้จะแดกอึ่ง
เต็งว่าซื้ออึ่งนำมโนไซ มโนไซมาเจ้า ว่าจะซื้อประมาณ 10 โล เท่าไหร่ โอ้ย เบียร์ก็บ่ไหวอะเต็ง เอาปันกันนะว่ะ
เป็นหมู่
กูอยากเพิ่ม
บัว บัว เฮ็ดปลาแดกรส
เพิ่นละเฮ็ดทั้งขี้ทั้งหยังกะแซ่บ ปะเต็งหัดไทยขี้ใส่เฮา เกลือใส่เกลือแต่
มันผักมันเป็นโต
เป็นผักกะแซ่บเลย
ความมันเหม็นเน่าแล้วเนาะ ไปที่ครัว
เดี๋ยวว่า อีตู่ว่า
เอาเกลือกับมัน
อีตู่ว่า แม่เฮ็ดปลาแดกหั่น ไข่ก็บ่ได้ แมงวันมาหา
เอาเกลือกับ
จักว่านี่แหละ เขาว่ากูกะหากไปแม่สอนกิน เจ้าแม่สอนจะถิ่มก็บ่จักละปลาแดกกูหักตวงหาว่า
หาใส่ใส่นี่
บ่เห็นซะบ่ หาแล้ว เป็นกระปุกพุ้น
ใช่ เขาลืมแล้ว
อ้าว รถตู้
มันบ่ได้บอก
ภาพแต่เดือน 6 พุ้นน่ะ
โอ้ ไปหาก่อน
อ้าว
อ้าว มันกะตั้งไว้นะแล้ว ทำบ่ได้กิน กะตั้งกระเพาะไว้แถวนั้นแหละ
เออ อ้าว แล้วนี่บ่เฮ้ย
แบบลืมมันเลย ตอนหนึ่งแห่งอามเอาปลาแดกมาแต่เวียงได้บัดนี้ปลาแดกอันทางซีหนึ่งปลาแดกอันโตหันเด้โตซ้ำสองนิ้วสามนิ้ว
คอยก็บ่ถามแต่ว่าเฮ้ยจะกินนะบ่นั่นก็บ่ถามข้อยก็
บ้านนี้ละกา
คักอีหลี
เริ่มบ่
ใส่กระเป๋าเนาะเอามาแต่เวียงเขาผางมาใส่กระเป๋า
ข้อย
คนแล้วเอาขี้เหงื่อหาไปเถอะไปถม เอาย่อไปทิ่มเบิด
ฮะ
<laughs> รถพุ่นแล้วได้เขาสิว่ามันยังคือหนักแท้ โตหนึ่งยังไม่ได้เอาออกมากิน
เอ้าเฉพาะจุ่มหมดนั่นบางเทื่อเขาได้ปลาแดกเป็นไหแม่นแล้วจ้ะ
ฮันแน่ของข่อยนี่แล้ว
ว่า หนังบางเทื่อก็เป็นกระสอบเขาว่ายังดีๆอยู่
แบบ เออแบบคนละเอาขี้เหงื่อ
มันหลง อืม
ขี้เหงื่อหาไปใส่เศษฮะบัดนี้ใส่เทื่อเล็กเทื่อหน่อยแล้วมันก็เต็มเนาะบัดนี้คนมาเอาขี้เหงื่อแล้วก็ เข้ากับไทเฮือนนี่แหละแก่ออกค่ะบ่แม่นดอกเฮาบ่ผู้มา
เป็นหยังจะมาปงไว้จังทั้งกินน่ะ
อ่ะเบ็ด กระปิดอันนั้นเลยใส่กระเป๋าบัดนี้ฮะ
เห็นเป็นขี้เหงื่อแล้วเอาไป
และพวกอันมากง่ายฮะก็เลยว่ากระเป๋าอันนั้นเลยก็เอาขี้เหงื่อหามาโป๊ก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 ขึ้น
กินเนี่ย
ไม่ยอมไว้จ้ะ
ไป บัดนี้มันเต็มบัดนี้
แซ่บๆพี่น้อง
แซ่บแซ่บแซ่บ
มีเสย
ข้าวกำข้าวกำ
แม่นเลยฮะคันเขาว่าว่าได้ฮะแม่นเลยฮะแม่นปลาแดกข่อยปลามาแต่เวียงผูกปากน้ำเงิมผูกโอ้ยเพราะว่า ยักเขาเอาไปถีบเพิ่งไปได้บัดนี้คนละคืออยากได้บัดนี้บ่ได้ฮู้ได้
ถามบ่จักหน้าจักหลังได้อ
อันนี้ก็จักว่าจะไปทิมหักก็ตั้งในโต๊ะแล้วค่อยสิเมื่อบ้านหรือค่อยไปใช้นี่แหละแหละพวกกระนุ่งเครื่องงามเติบได้
อืม
เอาแนวเจ้าว่าว่าเจ้าอย่างเนาะเฮาก็
เออ
เฮาเสียความสัจจะได้เฮาตั้งใจแล้วเฮาต้องหาให้
ยังบ่ได้กินเนาะว่าวแล้วก็เมื่อในทามเบิ่งแล้วก็
คนผู้เมื่อยเนาะ
ก็สิตั้งอยู่แถวนั่นแหละ
แบบคนผู้เมื่อยกับถาม
คันใส่ถุงยางแหละแม่นอายัดขี้เหงื่อใส่
ใส่กระปุกบ่
ยัดขี้เหงื่อใส่แล้วแล้ว
บ่โต ใส่กระปุกบ่ลืมอ่ะ อ้าวมันเหิงแต่เดือน6บ่ทันได้ดำนาพวก
แซ่บได้โอ๊ะ เก็บกินเฉยอะค่ะ เธอก่อนนะ
เขาก็สิว่านั่งนักเบิ่งสิปืดเบิ่งมันแม่นหยังเขาถิ่มหยัง เขาก็อยากหัวอยู่
มาเด้อมาเด้อพี่น้องแซ่บไปเลยรอ
บุกเอาว่าพึ่ง
ผู้เฒ่าเว้าพื้นกันเด้อนี่เด้อ
เอาพื้นขี้ลืม
เพิ่นสิลืม เทื่อลูกไผ่เจ้าก็สิลืมกับประจักษ์แหละเนาะ
ขี้ลืมคนมาบอกอันเพื่อนบุญเพื่อนหยังเนี่ยลังเทื่อละกาจนเขาแล้วคือเซานี่นี่แม่นบ่เล่าๆตอนนั้นมาผูกแขนค่ะจนเล่าแล้ว
นั่นมัน
ไปเอาอีแม่เลย
แล้วก็ลืม
ประตูทางมา
เฮ้ยนางมาเขาก็มาเดี๋ยวก็คือหาป่าเขาแล้วแบ่งให้เขา
เขาบอกตัด เออเนาะ
แม่นให้เขาบ่
ยังบ่กินเบิดดอก
เออเขา มีหลายอันอยู่
ไม่ใช่ถาม
เฮ้ยนั่งนี่เมาแต่อันนี้เฮ้ยมึงไงเฮ้ย
เอ้าก็เนาะ
ของมาเราเอาจักแล้วของมาแล้ว
อืม
เรามากินตามบนนางตู่เลยจะนอน อยู่กับเฮาได้เพิ่นว่า
ไอ้บางหมดอ่อน ท่านไปกินข้าวเจ้าแล้วบ่มักใส่หยังไร กินแต่ข้าว
โหดแม่คอยตะกี้นะ
คืนนี้ฮะ
กินอาหารน้ำหลัง
รู้เฮ็ดตองเค็มป้าบ่ได้กินเลยตองเค็ม ก็กินแต่ข้าว ดัดๆอันนี้แหละ มันดังคักเนาะ
บ่เอาไรเด้ออิ่มแล้วแหละ
ก็บักกัน
เขาสิมาบอก
เออเขาว่าที่หลังสาม
ลงมาแล้วก็ไปให้เขา เขาบอก
โทรให้ลูกไผ่บอกให้มาเอานิ้ว โลหนึ่ง5,000แต่นะให้ไปส่ง บ่มีรถมาเอา แต่สิ เอารถวัดบ่หรือหา
เออมีรถวัด จ้างเนาะ
เราอยากได้กบในตัวบอกเสียมึงซื้อเด้อ
มันชื่อขาย
ฮะ
ตั้งขายไปจากปลามาจากเขียดมาจาก
ทุกอย่าง
ของกินซุกของกินซุกทำตลาด ตอนค่ำมาพอกินข้าวแรงหยาบหยาบหยาบเข้าตลาด มันก็ชื่อเขาแล้วก็ที่เฮ็ดทัวร์นั่นมือดีใจดีแต่มันก็เหมือนไหม นั่นก็ทำ กำลังลงบ้า
มาสองคน
มือสองคนทหารกับตำรวจ
อ๋อ ถ้าแต่นางปานทองหมู่เฮาเป็นยังไงกลัวบางเลย คากุด
กว่าเราตายแล้วได้
ไปเลยคือ
ไป
ไปเลยกินเบียร์
พาเรากุดอันนั้นแบบเราหาเงินหาคำเป็น ในทรายแนมเขา
ลูกแล้วมีแต่คน
ฮะแล้วก็คนงามถอดเสียค่ะ
ตะกี้บักผ้าได้แบบขามไปเทืองเลยไปเห็นอยู่เพียง มันให้ เราเลยไปนำเอาไปอันนั้นเกี่ยวหยา เกี่ยวหยาไปหมดแล้วมันใส่ขาเดียว
เฮ้ย กินนะกินข้าวเนี่ยเด้อเจ้าให้กินข้าวเด้อเจ้าน่ะก็คือไปรักเจ้า
กินข้าวปุ้นนะไปร้านโซโฮกอยู่บ่ซื้อกับกินดีๆได้ก็ง่อยตื้มลงเจ็บแฮง
บ่แม่นเผ็ดแจ่วเล็มถ้วยแล้ว อีหมูก็กินปกติเพิ่นก็เห็ดนั่นนี่
เออเอามือแบบแซ่บ
แซ่บแซ่บไปได้
แล้วก็บ่ได้เอาบ่วงบ่ได้เอาหยังแล้วก็เอามืออะไร บันลงเลย แทนที่ไปเหยียบคอนโซลแบบคนไทยเพื่อนคอนโซลมันมาคั่วเอาของ
แซ่บแซ่บอะ
ไปไปไป
อ้าวเพื่อนสลัดแม่เราป่วยไปเยี่ยมแม่เราฮะ
แล้วงูกัด
เออเนาะเอองูกัดเราบ่
ไปเยี่ยมงู
ไปประมาณนี้ล่ะ
เออนะละกาสิตายอีใด จนสิตายแล้ว
เดี๋ยวไปเลย
อะไรก็ไปเข้าห้องหมอเลยเนี่ยเจ้าไปเข้าห้องหมอต่อ
ข่อยก็เลยเว้าแล้วก่อน อะไรเฮ้ยว่ะ
บ่ได้คือหมู่ใด
อะไรคือกินคักแท้เฮาว่ะ เฮาว่า
อ้าว แซ่บแซ่บ
ตะกี้หาน้อยเฒ่า ไปเบิ่งหมู่นอนโรงหมอ มันนอนได้โรงหมอน่ะ ไปเบิ่งหมู่ ทำบินไปเบิ่งหมู่ ไปแล้วก็เพิ่นก็นอนแล้วเพิ่นเมื่อยเลย
แม่เห็นคนป่วยแล้วข่อยป่วยนำ
เจ้าจะไปจะเกลือ
ยาแล้วเดี๋ยวนี้เฒ่าแล้ว
เห็นบ่ได้ดีนี่เฮาหั่นบ่อยากไปเด้อ เพราะว่ามันเป็นเองหั่นเด้ อาการ
บ่ เดี๋ยวนี้เจ้าก็แข็งแฮงแล้ว แต่คราวกี้หาแม่นอีหลี แต่คราวนั้น
วางมัน ไอ้ปอมันไปใหม่ มันกระทบหลายอย่างเลยค่ะ
แต่ที่คือจะบ่รู้จักว่าจะวางอันนอกห้องหมอ
ขาย
อ้าว
เป็นหยัง
ลุงเพชรว่าโทรมา
ผู้เฒ่ามีแต่เสียเงินเรื่องสุขภาพ
ลงรถโดยสาร ขี่รถโดยสารมา
อ้าว แล้วเช้าข่อยเสียชีวิตเมื่อวานนี่ก็เป็นเมื่อย
เมียได้จ้ะ
เมื่อวานนี้ก็ถูก
10 นิ้วนี่ดีกว่าบ่วงเนี่ย สะอาดเลย
นี่แม่บ่ไล่เลยทั้งที่แล้ว
นี่ไง
เอ้า กินข้าวนำกันตะกี้แต่เฮาอยู่ในเนาะ กินกลางหน่อไม้เรื่อง กินกลางหน่อไม้เรื่อง สิเอาอัน
ไปเอานะประมาณ
ว้า มันไผเอาหม้อหน่อไม้ที่ใส่ไฟ
จักแหละ
ไม่เบิดบ่
บ่เลย
ข่อยนี่แหละ
ตักเลย บ่ได้ไปค้างใส่ไฟ
เอาก็ลืมนะ ไปตักก็ลืม
บางคนน่ะเป็นคนตักก็บ่ได้
เฮาตักแล้วเฮาก็ไปตักกบแต่ยังก็ลืมเหมือนกันน่ะ พี่น้องเอ้ย
บ่เมาแล้วอยากแฮงเลย แกงจ่งไว้แล้วไปค้างใส่ไฟ ไฟไหม้แล้วพี่น้องเอ้ย
ก็นั่งอยู่บ่ไปเนาะ แต่ก็บอกอยู่ว่า บ่ จ่งให้เพิ่นนะ จ่งให้เพิ่นนั่นเด้
อ่ะ แต่กี้คือว่าบ่ได้ค้าง
อ้าว เจ้าผู้ตักกันแล้วอยู่ในเตาไฟ ข่อยละคือจะให้มันฮ้อน เอ้ย จะตักอันนี้ล่ะ ข่อยว่า เอ้ย ให้มันฮ้อน แม่อีตู้ตัก ตักมาแล้วก็เอามาเฉยๆ แล้วก็
ได้ยินอยู่ว่าเจ้าลมกัน ข้อยก็บ่สนใจแล้ว
ข่อยก็ตักอันนี้แล้ว แล้วก็ตักกบ
ตักแล้วก็บ่ยอมปน
ตักแล้วก็กระโจมมาเลย แล้วบัดนี้เป็นหลังน้อยๆ เลย พี่น้องเอ้ย
เฒ่าหน้าเฒ่าหลังแบบ
เออ เฒ่าหน้า
ได้เพิ่นเว้า
บ่ได้เพิ่นเว้าแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่าเฮ็ดกิน แล้วก็